ช่วงนี้หลายคนก็เริ่มที่จะเดินทางทั้งทางรถทางเครื่องบินอีกหนึ่งทางที่ในพื้นที่ภาคใต้ใช้ประจำคือ
ค่ะรถไฟ
ทางรถไฟนะครับไปดูบรรยากาศที่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่นะครับต้องบอกว่าตอนนี้คึกคักประชาชนมารอโดยสารตั้งแต่ช่วงเช้านะครับเดินทางกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยวปีใหม่ครับ วันนี้นะครับประชาชนและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติเดินทางมารอโดยสารรถไฟณสถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่ มาตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่เลยครับเพื่อเดินทางกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่บรรยากาศก็คืออย่างที่เห็นเลยก็คือคึกคักนะครับโดยรถขบวนทั้งรถขบวนท้องถิ่นและขบวนรถด่วนและก็รถเร็วมีผู้โดยสารในแน่นทุกขบวนโดยเฉพาะขบวนรถด่วนและก็รถเร็วขึ้นล่องกรุงเทพซึ่งเป็นขบวนประจำปกติถูกจองเต็มทั้ง4ขบวนรวมถึงขบวนพิเศษ ที่ช่วยโดยสารช่วงเทศกาลนะครับที่ทางการรถไฟเนี่ยเพิ่มมาเพื่อบริการประชาชนโดยเพิ่มขบวน 983 กรุงเทพอภิวัฒน์หาดใหญ่ 2 รอบคือวันที่ 27 และ 29 ธันวาคมนะครับและหาดใหญ่กรุงเทพอภิวัฒน์ 2 รอบก็คือ 28 ธันวาคมและก็ 1 มกราคม 68 นอกจากนี้เส้นทางหาดใหญ่ปะดังเบซาเชื่อมต่อกับรถไฟมาเลเซียที่สถานีปะดังเบซาชายแดนไทยมาเลเซียอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาก็มีผู้โดยสารทั้งคนไทยและคนต่างชาติรอโดยสารเพื่อเดินทางท่องเที่ยวจำนวนมากเช่นเดียวกันครับ
ค่ะก็ตอนนี้อยู่ที่ชุมทางหาดใหญ่นะคะ พวกเรามาจากสุราษฎร์ธานีค่ะ จะวางแผนนะคะ เดินทางไปที่ปีนังที่วางแผนกันว่าจะไปรอบ 7:20 แต่ว่านักท่องเที่ยวเยอะมาก น่าจะเป็นแบบว่าเทศกาลด้วย ก็เลยได้ไป 8:55 ค่ะอันนี้ส่วนตัวเป็นคนหาดใหญ่นะคะ ก็เขาดาวอยู่ในเมืองนี่แหละที่ลีการ์เด้นอันนี้พี่ๆเขาน่าจะกลับไปที่สุราษฎร์เหมือนเดิมค่ะ ก็อวยพรวันปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เดินทางปลอดภัยนะคะ แล้วก็มาเที่ยวหาดใหญ่เยอะๆ สะดวกแล้วก็คือตอนเนี้ยครึกครื้นมากชาวต่างชาติเยอะคือมาแล้วแบบ feel กรุงเทพสนุกมากสถานที่ท่องเที่ยวเยอะกว่าเดิม ที่ถ่ายรูปเยอะมาก แถมที่สำคัญอาหารอร่อยทุกร้าน confirm ค่ะ
ตั้งใจจะมาจองช่วงเช้าแต่ว่าวันนี้คนเยอะมาก ก็เลยไม่ทันรอบ7:20ก็เลยเปลี่ยนเป็นรอบ 8:50ก็ยังได้รอบนี้อยู่ครับผมมาได้สัก2วันครับ ก็มาเที่ยวอยู่ในนี้ก่อน แล้วก็ตั้งใจจะไปเดินทางวันนี้แหละ ที่จะข้ามไปฝั่งมาเลเซียครับ คนเยอะ แต่เขาบอกว่าปกติก็คนไม่ได้เยอะขนาดนี้หรอก อันนี้ช่วงเทศกาลอะไรเงี้ย คนก็จะกลับ คือคนนักท่องเที่ยวออกไปที่นู่นด้วย แล้วก็ชาวมาเลเดินทางกลับด้วย คนก็เลยแน่นเลยนิดนึงครับ อ๋อครับก็ สวัสดีปีใหม่นะครับ มีความสุขทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ ครับ
ด้านสถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่นะคะได้มีการเพิ่มระบบความปลอดภัยด้วยการจัดเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารรวมถึงประชาสัมพันธ์ให้ระมัดระวังทรัพย์สินที่อาจสูญหายระหว่างการเดินทางขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ได้ลงพื้นที่ปฏิบัติงานคอยอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนบริเวณชานชาลารถไฟด้วยโดยเน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินจากมิจฉาชีพที่อาจฉวยโอกาสช่วงการเดินทางที่ค่อนข้างหนาแน่น
ครับผมร้อยตำรวจตรีจักรพัฒน์แก้วใจจงพร้อมเพื่อนร่วมงานมาจากกองกำกับการ 6 กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์กองบัญชาการสอบสวนกลาง วันนี้มาทำจิตอาสาดูแลประชาชน ให้ความปลอดภัยมาดูแลประชาชนเป็นหลักแล้วก็ให้เพื่อให้ คุ้มครองให้ความปลอดภัยกับประชาชน แล้วก็บริการประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับ ใช่ครับเกี่ยวกับทรัพย์สิน อยากให้แบบว่า เราจะมาประชาสัมพันธ์กันเกี่ยวกับให้พี่น้องประชาชนที่เดินทางระหว่างช่วงเทศกาลปีใหม่ ให้ดูแลทรัพย์สินพวกมิจฉาชีพจะ หาจังหวะช่วงที่ว่า เดินทางท้ายนี้ขออวยพรปีใหม่ให้ประชาชนและทุกท่านประชาชนที่มาเดินทางใช้บริการ กับขบวนรถไฟขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ